สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับผมมื้อนี้ก็มากับบ่าวเตยอีกแล้วครับผมบ่าวเตยครับผมทักทายพี่น้องนะครับ <laughs> นี่ครับบ่าวเตยกำลังเพียดเพนียดครับผม มากับนกโตเก่งเนาะ เจ้ายังก่อเจ้าเสียงหวานนะครับ เบิ่งลายตัวตนนกต่อของบ่าวเตยเลยพี่น้องเบิ่ง สุดยอดของเขาครับตัวนี้ ลายนี่เด็ดครับ กับนกต่อลำโพงเหมือนเดิมครับผม สไตล์บ่าวอีสานเนาะพี่น้องเนาะ นกตัวบ่เก่งกันเล่นแบบนั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ จักสิจังไดเด้อมื้อนี้ไม้กับแถวเก่าๆแล้วครับผม โอ้ยเนาะ มื้อนี้จักสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นรอติดตามมึงครับผม พี่น้องครับผมมัน อยากฝากพี่น้องเรื่องนึงครับ ก็คือว่า พี่จ้ากบเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ผมครับที่เพิ่นเฮ็ดเพนียดขายเนาะ ที่พี่น้องถ้าเทียพี่น้องท่านใดสนใจครับ ตอนนี้เราบอกผมว่า โทรศัพท์เรานี่เล่นไลน์บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดต่อเราบ่ได้ก็เราฝากเบอร์โทรนี่มาบอกครับ ให้ติดต่อไปเบอร์นี้เนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ 099ครับผม 061 6835เนาะพี่น้องเนาะเบอร์พี่จ้ากบครับช่างเฮ็ดเพนียดครับผมที่บ่าวอีสานเคยไปถ่ายเพิ่นเนาะ พี่น้องหลายๆคนอาจจะรู้ครับผม จังใดก็โทรไปเด้อพี่น้องเด้อรบกวนโทรไปครับหาท่านใดสั่งเพิ่นไว้แล้วบัดนี้ติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะทางไลน์ครับก็เอาเบอร์โทรเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะพี่จ่ากบครับ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี้แหละครับนี่ เอาบัดนี้ผมกับบ่าวเตยก็สิ ขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปหาหม่องห่างก่อนครับผม ว่าสิห่างไสเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋รอชมกันไปคือเก่าครับมื้อนี้รอลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ เป็นตาหมานบ่บ่าวเตยมื้อนี้
หมาน
ต้องหมานเนาะครับเนาะ จังไดก็ต้องหมานแล้วครับต้องมีแต้มแล้วครับมื้อนี้ <laughs> แต่ก็จักสิหมานส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นเบิ่งครับผม นี่ก็เจ้าเลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากห่างต่อไปโดนแล้วครับผม ว่าจะทายขนแล้วครับจักสิเหรียญส่ำใดนะครับผมรอลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ ติดตามเบิ่งครับ ถ้าแผนแรกบ่คือกับแผน2เหมือนเดิมครับนี่นกลำโพงคือเก่าเนาะครับ เอา รอลุ้นรอติดตามครับ เอานี่ครับเจ้าเลี้ยวต่อไปนี่ครับผม บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นกันเบิ่งครับ มื้อนี้ โอ้พี่น้องนกหลายครับแถวนี้ จักสิเข้าบ่เด้อพี่น้องมันเห็นหมดผมเหรอ หลายครับพี่น้องนกเป็น10 20ครับนี่ตัวเสียงดีๆครับ บนเบิ่งนั้นคันดีครับ อยู่ฝั่งคลองทางพุ่นครับ พุ่นนะ เจ้าเลี้ยวตอนนี้กำลังคันเรียกครับ กำลังโยนสับครับผม แต่บ่รู้สิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องรอลุ้นมึงครับผม ปุ่นบ่าวเตยกำลังเข้าไปครับ ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวเตยใส่กันครับ นี่ครับนกบ่าวเตยใส่ไปนี่เด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นเบิ่งครับผม นกขันเต็มเลยครับผมเขตนี่ ไปบ่าวเตยเฮา เดี๋ยวคงได้รายงานอีกเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเลี้ยวตอนนี้ก็รู้สึกว่านกป่าสิไปไกลแล้วครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งก่อนครับผม นี่ครับนกบ่าวเตยอยู่ต้นนี้แหละครับนี่ ไปครับผม เอาแล้วพี่น้องครับ เจ้าเลี้ยวมีนกเขาแล้วครับผม เสียงคู่ใส่กันไป 2-3 ยกแล้วครับ โอ้นกหลายเลยพี่น้อง เจ้าเสียงหวานของบ่าวเตยกะคันแล้วครับผมกำลังเอิ้นเอานกครับ ใกล้ๆแล้วครับผมไม่ได้อยู่ไกลอหย่างดอก เจ้าเลี้ยวคือเงียบไปวะ เจ้าเลี้ยวเงียบไปแล้วครับ นี่ครับบ่าวเตยขันเสียงหวานครับจับใจ เจ้าเลี้ยวกำลังเรียกอยู่ครับ เจ้าเลี้ยวเรียกอยู่พี่น้องเรียกอยู่ รอเบิ่งก่อนครับผม เจ้าเสียงหวานบ่าวเตยยังบ่ทันได้มีนกเขาร่วมครับตอนนี้ มอเตอร์ไซค์แล้วครับ เอาละครับผม บักเสียงหวานของนกบ่าวเตยครับ ตอนนี้เรียกอยู่ครับเรียกตัวเดียวครับ สงสัยมีนกป่าเข้าไปใกล้แล้วครับ บ้าเสียงนะเสียงหน่อยๆห้องๆดีๆครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องมือนี้ นกป่าอยู่นี่มีสู่เสียงเลยครับผมสิมักเสียงใดครับแต่ว่าสิเข้าบ่บ่ฮู้ครับ เห็นแต่บ่ค่อยเข้าครับ ทั้งมันเห็นหมวดผมครับ นกหลายอีหลีพี่น้องหม้องนี้ จังใดก็ขอให้หมานจักแต้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ถ้าอยากให้ดีก็จักสองแต้มผู้ละแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอยามพอเพิ่นละครับมื้อนี้ ขอให้หมานเนาะพี่น้องเนาะ เอารอลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คันบ่คือก็สิไปหาต่อนกดินเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นอีแหลวก็มาอยู่นี่ อ๋อพี่น้องครับ <laughs> บ่วงบ่แม่นอีกแล้วครับ ทรงคือสีติดๆอยู่ครับที่แรกแต่ว่าหลุดไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ผลเราไปยืนอยู่หันละเป็นเกือบชั่วโมงครับนี่ยืนอยู่นี่ข้างหลังนี่ใกล้ๆนี่ครับนี่บ่ขามมาเลยครับ ตรงนี้ก็ข้างาไม้คันสิขามมากับบ่มาครับ โพนบางนึงเสียงดีครับพี่น้อง อยู่สาผุนเดี๋ยวมือหลังเนาะ จังว่ากันครับมือหลัง เสียงดีอยู่ครับตัวนั้น ผุนทางผุนครับ เจ้าเลี้ยวอยู่นี่ครับเห็นนกเขาแปะสิบครับผมบินเขาบินออกจักมันเหยียบบ่เหยียบครับเดี๋ยวนี้เงียบกิ๊บไปแล้วครับผม เราจะพาไปรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานขอเก็บบ่วงมันครับผม สักครู่ครับ ถือแล้วพี่น้อง ว่าอยู่ครับ เสียงดินตะโดนเหรอเห็นบ่ได้มาเบิ่ง ต้องได้ปีนครับเพราะว่าผมปีนขึ้นไปใส่ตัวนี้ เสียงไหนเนาะนี่เนาะพี่น้องเลย ถือแต่สมัยใดบุพี่น้อง สมพ่อเห็นนกเขาเป็นสิบครับแต่ว่าจะบินออกบินออกอย่างเดียวครับเห็นเขา เดี๋ยวเลี้ยวก็ยังเรียกอยู่ครับขนาดนกสิบเนาะ โอ้เป็นมืดดี เห็นบ่ละบ่าวเต้ย
พอล่างๆ
ต้องปีนพี่น้องตัวนี้เพราะว่าปีนขึ้นมาใส่ เดี๋ยว ยังไหนเนาะนี่ ห้องนี้พี่น้องห้องนี้ตัวผูอยู่หรอก นี่ไม้ส้าวอย่างดีพี่น้องแต่ต้องปีน เอาเบาเตย ไปพี่น้องสักครู่ครับ นี่ครับพี่น้องโตตนครับโอ้ยอยอยอ โอ้ถลอกเบิดเหรอพี่น้อง โอ้ยเนาะอู้หนกปกยางงามเลยครับเบิ้ง ถือตะโดนแล้วครับ สัมพ่อเจ้าเลี้ยวเที่ยวหยุดเที่ยวเล่นครับ ถือตะโดนแล้วครับนี่ เบิ้งหลังเลือนเบิด นกเขาเป็นสิบพี่น้องบ่ได้เว้าโพดครับเจ้าเลี้ยวมือนี่แต่ว่าแห่งเขาแล้วก็เถียงกันในข้าวหนึ่งนกตัวนี้น่าจะดิ้นแล้วก็บินออกครับ เพราะว่าเห็นเจ้าเลี้ยวเงียบตั้งแต่มันเข้ากันที่แรกพุ่นครับ บ่ทราบว่าสิเสียงไหนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งหน้าตาก็งามอยู่ครับนก ลายก็สนับปีกก็สวยงามดีครับ มากับบ่าวเตยหมานอีกแล้วครับบ่าวเตยหมานบ่ครับมื้อนี้
มาเนาะ
ว่าแล้วครับบักเสียงน้อยวางไหนบักเสียงน้อย คันจนคอสิแตกแต่บ่มีนก <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เสียงน้อยก็ใส่ไปพุ่นแล้วครับจนมืดแล้วบัดนี้ท่านได้ไปกู้เอาอยู่ ว่าค่าเสียเวลาน้ำนกต่อดินครับมันบ่เข้าตีครับ เขาแต่ที่แรกแต่ว่าบ่วงบ่หมานครับบ่วงมือนี่จักเป็นจังไดพี่น้องช่วงนี้ เอ้า ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านอยู่ครับจักเสียงใดต้องไปลุ้นกันเอาครับหลังเลือนเบิดถือแต่โดนแล้วครับนี่ หลังถลอกเบิดนี่จักสิยังบ่ยังเด้อพี่น้องตัวนี้ ต้องเอาไปเลี้ยงก่อนครับผมนี่ครับจนมืดเดี๋ยวเราเบ้ากับบ่าวเตย โอ้ โหดโหดมือนี่ นี่แหละครับลายลวดลายของเขา เด็ดเด็ดนี่เจ้าเลี้ยวครับ ทายขนหัวตะแล้วครับมางวดแรกลมแห้งบ่มีนกเขาครับรถกระลายมือนั่น มามือนี่นี่ถือว่าผ่านอยู่ครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยเงินทองครับผม มีความสุขทุกๆท่านครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาไปเท่านี้ครับผมไว้แต่พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ